ครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพชรช่องสารแนซอกแซก Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้ ได้มาทำ คอนเทนต์อีก คอนเทนต์หนึ่งนะครับ เอ่อไม่ใช่คอนเทนต์ <laughs> อ่าได้ได้มีโอกาสมาตรวจหินอีก ของสมาชิกที่ส่งมานะครับ จำนวนประมาณสามกล่องเลยนะครับสามกล่อง นะครับ อันนี้แปดกิโล อันนี้ก็จะเป็นไปทางหยกนะครับเราก็จะมาได้ดูหยกต่างประเทศกันนะครับแต่ แล้วก็ อันนี้เป็นพัสดุที่ผมสั่งมาเองคือ ซื้อมาจากเว็บนะครับในราคา กลุ่มหินนะครับคุณกลุ่มหินที่เขามีขายเพชรพลอยกันอยู่นะครับผมก็เลย ดูแล้วน่าสนใจแล้วก็ ซื้อกะว่าจะซื้อมาเก็บเองแล้วก็ว่ากันมาอีกทีนะครับ อ่าก็ชุดไหนนะ อ่าชุดนี้ก็ซื้อมานะครับ มาแจกแล้วก็จะได้ทดลองในเครื่องอีกทีว่าตัวนี้มันอยู่ระดับไหนนะครับนะ ซื้อแบบไหนคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับอ่ะ เราก็ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ นะครับเราก็จะได้มี ความรู้ไป หลายเรื่องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทีแรกก็ว่าจะทำกล่องหยกก่อนต่างประเทศก่อนนะครับ ส่งจากพี่สรศักดิ์นะครับเคยส่งมาให้แล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าหยกฉะนั้นเป็น เป็นเกี่ยวกับทำพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับมันก็เลยแบบ เป็นเป็นเกี่ยวกับ การตกแต่งในบ้านนะครับมันจะยังไม่เป็นเครื่องประดับพกติดตัวได้นะครับ ก็หยกนี่ก็ทำสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับเป็นทั้ง วัสดุ ชิ้นเรือนบ้านนะครับตกแต่งเฟอร์นิเจอร์บ้านทั้งถึงกำแพงฝ้าได้หมดเลยนะครับนะฮะ รวมไปถึงอัญมณีพกติดตัวนะครับทำได้หลายอย่างทั้งเป็นกระดุมทั้งอะไรเนี่ยครับทั้งเป็นเส้นใยบาง บางที่นะครับสามารถทำเป็นถักทอเป็นเส้นใยได้เลยนะครับ แต่เกี่ยวกับพวก เอาเคมีมาจากหินเนี่ยแหละครับ ว้าวนะครับ แหมอันนี้ถ้าทำเป็นรูปทรงพีระมิดนะครับแหมจะขอซื้อต่อทันทีเลยนะครับ อันนี้เป็นหยก ธรรมชาตินะครับจากต่างประเทศนะครับไม่ใช่ของพม่านะครับ นะฮะ หยกแต่ละ ชิ้นนะครับจะมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกันนะครับแต่ละก้อนนะครับจะไม่ค่อยซ้ำกันแล้วครับ นะครับ ลักษณะนะครับ จะเป็นวงนะครับ ถ้าตัวไหนใสมากเขาจะวงมากนะครับวงกว้างมากนะครับ ลักษณะวงวงกว้างครับ นะครับลักษณะไฟ นะครับ นะ ต้องใช้ไฟสีขาวนะครับสีขาวสีแดงอาจจะไม่ก็ออกนะครับ นะจุดมานะครับวิ่ง ถ้าพยายามพยายามดูเปลือกนะครับว่าจะวิ่งนะครับ นะ นะครับวิ่งนะวิ่ง วิ่งวิ่งไฟนี่จะวิ่งเสมอเหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะครับวิ่งเสมอนะครับ นะครับแล้วก็จุด นะครับ ถ้ายิ่งวิ่งเร็วนะครับ แสง นะครับแล้วแสงมันยุบลงนะครับ แสดงว่าไม่ค่อยดีแต่ถ้าวิ่งแล้วแสงไฟเท่าเดิมนะครับวิธีตรวจ นะฮะ ตัวนี้เนื้อหยกตัวตัวปริมาณหยกของหยกเนี่ยจะน้อยลงนะครับแต่ถ้าวิ่งแล้วมีปริมาณที่สม่ำเสมอนะครับนะถ้าเรือซื้อ นะครับสม่ำเสมอวงสม่ำเสมอนะครับดูดีนะครับสม่ำเสมอนั่นคือคือมีสีเท่าๆกันนะครับสีสีที่ยุบไปนี่คือ จะน้อยลงนะครับนะฮะ นี่คือการสังเกตครับเวลาจะซื้อหยก ซื้อหยกก้อนที่ว่าเราอยากได้สีสม่ำเสมอกันนะครับนะฝั่งนี้นะครับจะสม่ำเสมอกันแล้วตรงนี้จะยุบนะครับคือเนื้อหยกจะหายไปแล้วนะครับเราจะได้รู้ได้ว่า เนื้อหยกฝั่งนี้นะครับ นะมี ความสม่ำเสมอนะครับ นะครับอ่า นะครับนะครับ การไล่ดูนะครับ ยิ่งวงใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ นะครับยิ่งวงใหญ่มากเท่าไหร่นะครับเนื้อที่มัน ใสแวววาวนะครับนะฮะเนื้อที่มันสว่างมากนะครับ นะครับนะครับตัวที่ตัวที่จ้ามากนะครับ สังเกตได้นะครับ ลองไปเปรียบเทียบวัดกันดูนะครับ นี่ก็คือเนื้อปริมาณเนื้อที่หายไปนะครับ ไม่ค่อยมีละเนื้อหยก นี่ครับ อันนี้ก็มีนะครับ นะครับ นะ แสงจะน้อยลงนะครับ สังเกตได้นะครับความสว่างจะน้อยลงนะครับ นะก็ลองไปใช้ทฤษฎีนี้วัดดูนะครับนะ ดูครับว่าตรงนี้สว่างมากสว่างน้อยนะครับนี่ นะครับ นี่สีสีจะสว่างมาเลยนะครับ นะ แล้วการที่มองเห็นก็สามารถมองเห็นได้นะครับเนี่ยมองเห็นข้างๆได้นะครับ ส่องไปถึงไหนนะครับสว่างนะครับ อ่าอันนี้ ก็เรียนรู้ไปพื้นพื้นฐานนะครับอันนี้ผมก็พื้นฐานแล้วส่วนค่าจะดูคุณภาพหรือไม่คุณภาพก็ไปอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี้ดูคร่าวๆก่อนว่า ระหว่างหินกับหยกนะครับอันไหน มีมากกว่ากันนะครับพื้นฐานไปก่อนนะครับนี่เราก็มีพื้นฐาน ไปแล้วนะครับนี่ครับพื้นฐานนี้นะครับ นะครับ ที่สำคัญก็คือพยายามปาดเนื้อดูก่อนนะครับการระหว่างระหว่างที่เราดูหยกนะครับ อย่างนี้ครับอันนี้ก็คือสมมติหินเขียวเหมือนกันนะครับ นะก็มีความสว่างน้อยนะครับนะครับ เห็นไหมอันนี้ทึบนะครับมีความทึบนะครับ นะมีความทึบเหมือนกันนะครับ นะครับแต่ก็มีเขียวนะครับเขียว แบบทึบนะครับมีความทึบเหมือนกันนะครับ อ่า นะครับมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับแต่นี่คือเขียวออกออกมาเองนะเป็นสีเขียวเหมือนกัน คนละอย่างนะครับ อ่า ทีนี้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกอาจารย์ไหนๆก็ทำแล้วก็ทำไอ้ที่ผมซื้อมาหน่อยนะครับที่เป็นทรงพีระมิดนะครับมีขายนะครับเป็นทรงเป็น เป็นธรรมชาติแต่ว่า มนุษย์สร้างก็คือตัดขึ้นมาตัดให้เป็นรูปพีระมิดนะครับเป็นคริสตัลคอร์สนะเป็นคริสตัลนะเป็นคอร์สเนี่ยแหละแล้วก็มาจัดมาเจียนะครับแล้วก็ดูรูปทรงสวยงามนะครับสามชิ้นนี่ผมซื้ออยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ อ่า แต่ถามว่ามีความแตกร้าวแตกอะไรนี่ครับถ้าถ้าจะให้มียิ่งมีราคาก็คือจะไม่รอยมีรอยแตกร้าวนะครับจะสนิทนะครับแต่พวกนี้ก็จะต้องระมัดระวังนะครับมันเปราะง่ายนะครับกระทบกระทั่งแตกง่ายนะครับนะถามว่ามีเรามีรู้สึกดีไหมดีครับมีพลังแข็งแข็งในเกี่ยวกับเรื่องดวงนะครับนะดวงดวงนี้แข็งเลย นะครับ อันนี้ก็แตกแล้วนะครับ นะครับเนื่องจากแตกเองนะครับผมก็ไม่รู้สึกว่าแตกเพราะอะไรนะตอนแรกมาก็แตกไม่เยอะนะครับแตกไม่เยอะนะครับสามารถเอาไปแต่งเจียได้ไม่ว่าหินไม่ว่าอะไรครับเราเมื่อเราแต่งรูปทรงนะครับเป็นทรงเลขาคณิตนะครับที่สวยงามแล้ว ก็สามารถมีราคาขายได้นะครับขายได้นะครับไม่ใช่ว่า เฉพาะคริสตัลนะครับนะฮะอืม จัดเจียทรงให้ดีนะสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นหินอะไรนะครับถ้าไม่ขายราคาแพงก็จะถูกนะครับอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับชิ้นนี้ก็อยู่โอ้โหก็โลหนึ่งเป็นพันเหมือนกันนะครับหลักโลละเป็นพันเหมือนกันนะครับต่างประเทศนะครับก็มีการขนส่งมานะครับเป็นการค้าขายถ้าสนใจก็ติดต่อไป ไปตามเบอร์นี้นะครับตามที่อยู่นะครับของหรือว่าติดต่อมาที่ช่องก็ได้ครับหรือว่าไปติดต่อโดยตรงที่พี่ สุรศักดิ์นะครับคำพีระนะครับนะเบอร์เบอร์โทรก็มีนะครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม นะครับแกเป็นคนขายง่ายพูดง่ายขายตรงนะครับง่าย นะครับโอนโอนก่อนจ่ายก่อนนะครับนะฮะ นะเลขที่ออกก็คือเลขแปด <laughs> โอเคจบเรื่องนี้ไปแล้วครับหนึ่งเรื่อง แล้วก็เรื่องที่สองนะครับอันนี้ นะ อ๋อแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายนะครับหยกนะครับ ว่ามันเขาจะมี ค่าโมที่เท่าไหร่นะครับหยกต่างประเทศนะครับ รู้สึกว่าเป็นหยกออสเตรเลียนะครับด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าอาจจะผิดข้อมูลก็ ขออภัยนะครับต้องต้องถามพี่ สุรศักดิ์อีกทีนะครับ อันนี้ส่งมาจาก พี่อาคมนะครับ อันนี้ก็ กึ่ง ฝากขายนะครับ อ่า ฝากขายเลย ฝากขายที่ช่องเรานะครับ ผมก็เองก็ไม่รู้ว่าจะถ้าใครสนใจก็สมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ เสนอราคามาได้นะครับเราก็ขายกันเองไม่แพงแต่ผมเห็นดูในเว็บบางในเว็บก็ เว็บต่างประเทศนะครับก็ขายอยู่ ในราคาหลัก สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสำหรับ Herkimer นะครับหลายท่านเคยเห็นแล้วนะครับว่าที่ผมเคยเอามาตรวจนะครับ นะเป็นเพชร Herkimer ที่ในช่องเรามาตรวจนะครับสวยงาม นั่นก็เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็เอามาทั้งชุดเลย นะครับ เอามาช่วย ถ้า จำหน่ายให้ เอฟ ซี หน่อยนะครับ เอฟ ซี บางท่านก็อยากสะสม Herkimer แต่ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนของแท้ แล้วก็ในราคาที่ไม่แพงเกินไปนะครับ ที่จับต้องได้โอ้โหนะครับ นั่นจะมีรูปทรงที่สวยงามเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ นี่จัดเป็นชุดๆเลยนะครับ บอกว่า ต่างชาติต้องลองอูว้าวนะครับนะฮะ ไม่ใช่ว่าสหรัฐอเมริกามีอย่างเดียวนะครับ นะก็จะมีรูปทรงอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับเป็น Herkimer นะครับ เนี่ยมีหลายก้อนนะครับโอ้ตัวนี้ก็มีผลึกผลึกคล้ายเพชรเลยนะครับผลึกฝังอย่างนี้ครับเนี่ยนะว้าวคล้ายเพชรเลยนะครับ โอเคสวยครับจะเป็นความสวย นี่ครับถ้าลักษณะคล้ายเพชรจะมี มีตาสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับอย่างนี้ เป็นชั้นทับทับทับอยู่นะครับหลายชั้นชั้น นะฮะ ถึงจะเข้าองค์ประกอบนะครับถ้าตรวจแล้วนะครับ นะถ้าเอาใครมาดูให้ดูก็จะเป็นตาประทับประทับเป็นชั้นๆนะครับ โอเคนะครับค่อยว่ากันนะครับ นะฮะเดี๋ยวก็จัดเป็นเซตให้นะครับมา ก็ไม่แพงนะครับไม่แพง อันนี้ก็ถือว่ายังเปื้อนอยู่นะครับยังไม่สะอาดเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวผมเอาออกกันนะครับ ครับ อ่านะครับ อ๋ออ่าครับ นี่ครับก็เป็นอย่างนี้มา มาสี่ถุงนะครับประมาณสี่ถุง อ๋อไม่รู้จะมีผู้ใดสนใจไหมเนาะนะฮะ นะครับ อ่าก็จะเป็นรูปทรงอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลย นะครับเป็นรูปทรงอย่างนี้เลย แล้วค่อยว่ากันอีกทีเนาะอ่า โอเคเก็บไว้ก่อนละกันนะครับ นี่ถ้าเป็นเพชรนะครับรวยเลยนะครับ แต่ได้ไม่ใช่เพชรนะครับ ดูดีครับ นะครับ ถ้าสนใจติดต่อซื้อได้นะครับนะ เขาจำหน่ายขายอยู่เอ๊ะอันนี้ผมเห็นก็สวยดีครับ ก้อนนี้ใหญ่นะฮะ ใหญ่เลยเนี่ย นี่เลยเกาะแน่นมากเลยนะครับรูปทรง นี่แถมมีฝังนี่จะได้กระแทกมาบินไปหน่อยนะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ชิ้นนี้ต้องอูว้าวนะครับพ่อนี่เป็นการซ้อนซ้อนซ้อนทับทับกันเลยครับหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูก อัดแน่นเลยนะครับอัดแน่นกำลังอัดแน่นเลย บีบบีบบีบกันจะกลายเป็นก้อนเดียวกันนะครับ เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะครับนะฮะด้วยธรรมชาตินะครับ หลายๆก้อนนะครับจับมาอัดแน่นกันอัดอัดอัดจนเป็นกลายเป็นก้อนเดียวกันนะครับ นะฮะ โอเค ลองว้าวนะครับ นะ กำลังแบ่งตัวเป็น จัดว่า แบ่งตัวกำลังจะใกล้ยังไม่สมบูรณ์ดีนะครับนะฮะ นี่ครับตัวนี้จับก็ใกล้เริ่มจะสมบูรณ์แล้วนะครับใกล้ จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ นะ นี่ถ้าเป็นเพชรนะครับจะมีทรงเหลี่ยมอย่างอย่างนี้นะครับ นะผมแทบจะตีว่าเป็นเพชรได้เลยนะครับนะครับแต่พอดี ผมเคยตรวจแล้วก็เลย ดูได้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ว่างๆเดี๋ยวผมก็จะมาไล่ตรวจให้ว่ามีอะไร หลุดลอดสายตาหรือเปล่านะครับ อ่ะ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนี้ท้าย นะครับอันนี้ที่สั่งมานะครับ แล้วก็ผมต้องรีบดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีสมาชิก เอฟ ซี ส่งมาอีกนะครับ วันนี้ว่าจะว่าจะทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่หยุดนะแต่ไม่ว่างเลยนะครับ เพราะถ้าดองไว้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าดินพอกหางหมูแล้ว <laughs> ทำไม่ทันนะครับส่งไม่ทัน ส่งคืนไม่ทัน แต่ลูกค้าเอ๊ะว่าทำไมบอกว่าจะทำให้แต่ไม่ยังไม่ทำให้สักที นะครับ โอ้โหนะฮะ ชิ้นใหญ่เลยนะครับชิ้นใหญ่ไฟกระพริบ นะฮะ โอ้โหนะครับ หก ก้อนนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม นะฮะอันนี้พอดีผมประมูลได้นะครับสองสองอย่างนะครับรวมกันนะครับรวมกัน แล้วก็เลยให้ส่งมาทีเดียวนะครับทีเดียว โอเคนะครับ นี่อันนี้ของแถมนะครับโอ้ขอโทษทีครับไม่ใช่ครับอันนี้เป็นของแถมผมขอแถมมาครับ ช่วยแถมให้หน่อยนะครับก็อยากได้อ่าใจดีนะครับนะฮะโอเค เจ้านี้เจ้านี้โอเคนะครับเป็นพลอยดีนะฮะอ่าเป็นพลอยดีขายของดีนะครับ พลอยไม่มีตำหนินะครับ ล้างมาให้สะอาดนะครับนะนี่ตัดมาให้อย่างดีเลยนะครับ อย่างนี้นะครับเป็นพลอยตัดนะครับพลอยตัด ตัดมาแล้วนะครับนี่เป็นรอยจานนี้ครับ นี่ผ่านช่างมานะครับนี่ลักษณะการตัด นี่ฝั่งนี้ยังเป็นของธรรมชาตินะครับนี่ก็ตัดมา ตัดออกมานะครับจะตัด ก้อนใหญ่นะครับแล้วก็ตัดแบ่งมานะครับนี่ นี่ครับ อันนี้ดูแล้วก็มีรอยแตกอยู่นะครับรอยแตกอยู่ แต่ตัด นะครับเปื้อนน้ำมันน่าดูนะครับเปียกน้ำมัน โอเค โอเคนะครับ โอ้โหสีสวยเลยนะครับสีสันสวยงาม อ่ะ นะ ก็ไม่ค่อยทั่วนะครับตัวนี้นะครับเป็นต่างประเทศนะครับเป็นของต่างประเทศนะครับ โอเค มันวิบปั๊บเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการซื้อมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าถ้ามันจัดผมจะไม่กล้าตรวจแต่ผมจะต้องไปล้างน้ำก่อน เพราะว่าเครื่องผมมันมี มีมีมีผลต่อ น้ำมันนะครับ อันนี้เป็นของพลอยบางกระจะนะครับผมแซฟไฟ นะครับเป็นพลอยบางกระจะ นะครับเป็น นะครับ อันนี้ กลุ่มสปีนิวนะครับดิบนะครับบางกระจะนะครับเขียนว่าบางกระจะ อันนี้เผาเก่าอันนี้นะครับจะเป็นพลอยเผาเก่านะครับ อ่า อันนี้สีเขียวทองนี่บางกระจะเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นพลอยเผาเหมือนกันผมก็ลืมบอกเลยครับเป็นพลอยเผาเหมือนกันนะครับพลอยเผาก็จะมีเหลี่ยมดีอย่างนี้นะครับนะฮะ จะไม่ค่อยมีเศษขี้เถ้านะครับมีการปรับ ปรับปรุงสภาพนิดนึงนะครับนะฮะ อืม นะครับพลอยบ้านเรานะครับจะเป็นเนื้อแก้วอย่างนี้แหละครับนะครับ จะเป็นเนื้อแก้ว เห็นชัดไหมครับ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ เห็นชัดไหม ครับ นี่ครับ ออกเขียวเขียวฟ้านิดๆนะครับตัวนี้จะเขียวฟ้า นะผมคิดว่าหลายท่านอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอาจจะเป็นสีดำนะครับ นะตัวนี้เม็ดนี้จะสวยนะครับพอดีผมชอบใจอยู่แค่เม็ดนี้นะครับ แล้วก็เม็ดอื่นนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับคือตั้งใจว่าจะซื้อมาทำแต่โอ้โหพอเห็นว่ารู้รู้สึกว่าจะแตกร้าวน่าดูนะครับเขาถึงขายมาให้นะครับ แต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับได้อยู่ นะครับเป็นเขียวอมฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นเขียวอมฟ้า อยู่ที่การความชอบนะครับนะฮะเราจะซื้อ ถ้าจะถ้าชอบก็ซื้อนะครับถ้าไม่ชอบก็คือไม่ซื้อนะครับ ต่อให้เม็ดนั้นจะแพงขนาดไหนหรือว่าถูกขนาดไหนครับ ถ้ายังไม่ชอบก็คือจะไม่ซื้อผมเข้าใจนะครับ แต่ถ้าส่องดีๆตัวนี้ก็จะมีคือแตกร้าวเยอะราคาราคาถึงได้ราคานี้แต่ชิ้นใหญ่ก็จริงนะครับแต่ก็จะมีรอยแตกร้าวเยอะซ่อมเยอะต้องซ่อมเยอะแต่ทีนี้ก็ ถ้าใส่ไว้อาจบางคุณภาพก็ อาจความคงทนเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่คือสะคือต้องใส่แล้วระวังในการกระเทาะกระแตกนะครับนะนะอายุการใช้งานอาจจะ เสื่อมสลายเร็วกว่าตัวที่ไม่มีรอยแตกร้าวตำหนินะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ยังตอนนี้ผมก็ยังไม่เช็คให้นะครับว่า ให้ดูไปก่อนนะครับดูลักษณะพลอยนะครับพลอยเผานะครับ อ่า ลักษณะพลอยเผา นะครับ เพราะที่ไม่ไม่เช็คเพราะว่ามันเขาส่งมาแต่ผมก็ยังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรครับอาจจะมีแบบ น้ำมันนะฮะน้ำมัน นะฮะ รู้สึกจะเป็นการยังมีน้ำมันอยู่นะครับน้ำมัน นะฮะอันนี้แบบทางบ้านนี่ก็ที่เคยเจอนะครับที่แก้วโป่งขามที่มีอ่าเส้นเส้นเหล็กนะครับเนี่ยฮะ นะฮะเขาเรียกว่าไหม ไหมเส้นไหมนะครับเส้นไหม นะฮะ ถ้าถ้าพูดถึงตามภาษาของเส้นนี่ครับคือมันจะเป็น เส้นของอะไรนะอืม อะไรผมลืมไปละ <laughs> ของเคมีอะไรสีสีดำๆอ่ะ นะฮะเทนซาไนท์นะเทนซาไนท์นะครับ เทนซาไนท์สีดำนะครับเป็นสีสีดำเหมือนเส้นเสี้ยนเส้นตอนะครับ อ่าเป็นพลอยเส้น หรือว่าทางบ้านเขาเรียกเรียกว่าเส้นแร่เหล็กไหลนะครับเหล็กไหลหรืออะไรเงี้ยเป็น สมัยก่อนนี่ก็จะเรียกว่าอะไรนะแก้วโป่งคามนะโป่งคาม เข็มนะเข็มเงินเข็มทองนะครับจะเป็นเส้นอย่างนั้นนะ แต่จริงๆแล้วคือ เป็นเส้นเหล็กหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่คือผมดูแล้วมันเป็นเหล็กเป็น พลอยแอมทิสอันนี้เป็นสีชมพูนะครับเป็นสีชมพู นะฮะสีชมพูก็ แพงเหมือนกันนะครับคือแต่ก็ดูขนาดก้อนนะครับ อันนี้สีเหลืองนะครับ yellow นะครับ เลมอนนะครับเป็นเลมอน นี่ก็ตัดมานะครับมันมันพลอยอัดสีเลยนะครับ นะสีจะอ่อนอย่างนี้เลยแต่เป็นเพราะของต่างประเทศนะครับนะฮะจะไม่ใช่บ้านเราบ้านเราก็จะอีกอย่างหนึ่งสีก็จะอีกอย่างหนึ่ง บ้านเรานี่เหรอจะเป็นยังไงเอ่ย เออ ตัวอย่างไปไหนนะ เอาไว้